ครับสวัสดีครับผมเบิร์ดกิ่งทองใบหยกนะครับ วันนี้ผมมาดูไร่อ้อยของ อาเพนนะครับ ที่ได้ใส่แร่ภูเขาไฟเลสลาวา แล้วก็ฉีดด้วยกิ่งทองนาโนเอนไซม์บวกด้วยไทม์สปีดนะครับ กิ่งทองนาโนเอนไซม์นี่สูตร2นะครับ นี่นะครับผม จะเขียวแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นอ้อยตอนะครับ อ้อยตอนะครับที่เรา ตัดไปแล้วนะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นตอแตกขึ้นมาใหม่นะครับ ส่วนตรงนี้ที่เราเห็นว่ามันเตี้ยกว่านะครับ ก็คือ ตรงนี้ตัดไปทำพันธุ์นะฮะ เห็นไหมครับ เห็นความแตกต่างเนาะไอ้ที่มันสูง ต่ำไม่เท่ากันนะครับ ก็คือตรงนี้เรา ตัดนะครับ ตัด อันนี้ตัดเข้าโรงงานนะครับ อันนี้เราจะตัดทีหลังนะครับ เพื่อที่จะเอาไป ทำพันธุ์ นะครับ ทำพันธุ์นะครับก็เนื่องจากเราก็เอามาทำพันธุ์ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ใส่แร่ฉีด กิ่งทองนะครับ มันก็จะ ประมาณนี้นะครับ ฉีดแล้วนะครับ จริงๆแล้วก็ตามกำหนดต้องอ้อยสัก2 เดือนนะครับ ถึงจะฉีดนะครับ แต่ตอนนี้อาเขาฉีดก่อนเลยนะครับ ก็เลยเขียวนะฮะก็คือจากสภาวะอากาศที่ร้อนนะครับ แต่ก็เขียวนะครับผม ใช้แร่แล้วก็กิ่งทองนาโนเอนไซม์นะครับ มันก็จะเขียวประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ใช้ครั้งแรกนะครับ แล้วเรามาดู นะครับ นี่นะครับคือการแตกกอของอ้อยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับคืออ้อยใหม่ นะครับ ของอาเพนนะครับ ที่ปลูกใหม่นะครับ ใส่แร่แล้วก็ฉีดด้วยกิ่งทองนาโนเอนไซม์นะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วน นี่นะครับเดี๋ยวผมจะแผนให้ดูนะครับ นี้นะครับ อีกหนึ่งดงนะครับ ที่ไม่ใช่ของอาเพนนะครับ เป็นดงที่ไม่ได้ใช้แร่ภูเขาไฟเลสลาวาของเรานะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะ จะมีเกลนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับก็ใครที่ชมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเบิร์ดกิ่งทองใบหยกด้วยนะครับ จะนำสาระดีๆ มาฝากเกษตรกรทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้ก่อนจากไปก็สวัสดีครับ